วันนี้จะมา อาสอนใช้ App Store นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ iPad อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา เลือกโหลดได้ทุกแอปเลยนะครับ มันก็จะมีแอปฟรีกับแอปที่เสียตังค์ นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลย อันนี้ก็เกมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ iPad ถ้าใครจะโหลดเกม จะโหลดแอปสำหรับไว้จด ที่เรา ต้องการโน้ต หรือผู้ที่เป็นนักศึกษานิสิต โรงเรียนต่างๆ สามารถ ใช้ตัวนี้ในการ จดในการเขียนหรือจะเอาไว้เล่นเกมก็ได้ นะครับ เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ Touch ไอ ดี หรือถ้าเขาให้กรอกรหัส ไอ ดี เราก็กรอกลงไป เราก็ต้องรอให้เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถเล่นได้ อันนี้ก็จะให้ดู ดูคร่าวๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึก คือให้ดู ลักษณะ หน้าตาของ ภายใน ว่ามันมันมีอะไรให้โหลดบ้าง เกมค่อนข้างเยอะ มันขึ้นอยู่กับว่า iPad ของเราใช้กี่ จำนวนกี่กิก ถ้าเราโหลดมามากๆ iPad ของเราก็จะเต็มได้ง่าย แต่ถ้าใครใช้ iPad ที่มีจำนวน หลายๆกิก หนึ่งเทราไบต์ อย่างเงี้ยก็สามารถ โหลดได้หลายเกมเลย แต่ มันค่อนข้างแพง แต่ iPad เนี่ยก็เขาก็ นิยมเอามาเล่นเกม เอามาจดโน้ตอะไรต่างๆ เขาก็จะมี ปากกาแถมให้ อันนี้ก็จะเป็น iPad รุ่น Gen เก้า ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ก็สามารถใช้ควบคู่กับปากกาได้เลย อันนี้ฮะเขาก็จะมีแอปฟรียอดนิยม เขาก็จะบอกมีทั้ง Good Note แล้วก็ Procreate แล้วก็ CapCut Google Drive อะไรอย่างเงี้ยฮะ เยอะแยะเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้ นะครับ แล้วกดติดตั้งแอป หลังจากนั้นเขาก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เรา เราก็ต้องรอสักครู่หนึ่ง ในการดาวน์โหลด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน